Hi friends and family, look what I got. Beautiful four dozen of roses. Smells so good in the house. Happy Mother's Day. This Sunday is Mother's Day. Honey Ronnie got me four dozen of roses. U P S drop off, you know, in front of my house. So beautiful. Wow. Look at that. Look at this. Okay, let's see this one. They all beautiful. I love it. I love roses. Smells good. It smells good. Whoa. Of course, women love roses. Who doesn't love roses, right? Okay. สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวันแม่นะคะ ที่อเมริกาก็จะเป็นในเดือนพฤษภาคมนะคะ วันแม่นะคะ Happy Mother's Day วันแม่นะคะ สามีรอนนี่ซื้อดอกดอกไม้ให้สี่โหลนะคะ สี่สิบแปด สี่สิบแปด นะคะ ดอกกุหลาบทั้งหมด สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ แล้วก็อู้หอมมากเลยนะคะ หอมมากเลยเขาชอบนะคะ ไปรษณีย์ ยู พี เอส นะคะ เอามาส่งหน้าบ้านนะคะ เอามาส่งให้หน้าบ้าน พอดีเล่นกับหมาโคน่าอยู่หน้าบ้านก็เลยเห็นไปรษณีย์เอามาให้นะคะ ก็เลยมาใส่แจกันนะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ ไปรษณีย์เอามาส่งให้หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน <laughs> Beautiful, thank you, thank you so much. ขอบคุณมากนะคะ สามีรอนนี่ที่รักนะคะ <laughs>